สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะพิงพาพี่ๆทุกคนมาดูรถผู้บริหารเพิ่งหลุดจองกันมาเลยทีเดียวคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉม Minor Change มาให้นะคะ ใครมองหารถสไตล์ผู้บริหารเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแนะนำคลิปนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ ได้เป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ G นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้นะ สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะ ชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีหนูฟรีดาวน์ให้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รถสไตล์ผู้บริหารเพิ่งหลุดจองกันมาเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Toyota ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดสาม ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ ในส่วนของตัวยาง และเป็นยางปี สองพันยี่สิบ แม็กสีเทาสวยๆมาให้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถสวยๆเลยนะคะ มีตัวสัญญาณกันขโมยแล้วก็เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังกันบ้างนะคะ ยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ ตัวแม็กได้เป็นแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คมสันของสีนะ สีเดิมนะ คมสันเหลี่ยมคมทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่าง ระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลังไฟเบรกดวงที่สาม ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีตัวไล่ฝ้าทุกอย่างมีมาครบเลยนะคะ ใครมองหารถสไตล์ผู้บริหาร คันนี้นะแนะนำเอาไว้ใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็นทางเลือกให้ด้วยนะคะ ยางอีกฝั่งหนึ่งได้เป็นยางมิชลินนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ แม็กสีเทา แม็กขอบ สิบหก ตัวแม็กได้เป็นแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะ มาดูในตรงส่วนของแผ่นเพจตัวนี้เลขตัวเครื่องเลขตัวถังเขาอยู่ให้ครบเลยนะคะ สติกเกอร์มอกต่างๆนะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆทุกอย่างสีเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะสำหรับคันนี้นะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ กระจกทุกอย่างได้เป็นแบบออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตกลมๆสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดู รอบๆตัวรถกันเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถสไตล์ผู้บริหารอยู่นะคะ ผ่อนไม่ถึงหมื่นหนูแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณเพียงแค่ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้เลยนะคะ ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เครดิตดีหนูฟรีดาวน์ให้เลย ระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างรอบคันกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันทุกอย่างมาให้กับคุณเรียบ ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมตัวเซ็ตเบาะทุกอย่างอยู่ครบ ระบบเซ็นทรัลล็อก อ๋อออโต้รอบคันเลยนะคะ ตัดด้วย ลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ กระจกทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานมาพร้อมกับตัวสัญญาณกันขโมยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ปุ่มพุชสตาร์ทมาให้อีกด้วยนะคะ กระจกนะคะแบบออโต้นะคะ ระบบกันลื่นทุกอย่างครบเลย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี แอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้อีกด้วย เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่แน่นอนนะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มพุชสตาร์ทกันได้เลยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ พวงมาลัยของเขาตัดตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามตัดด้วยหนังสีดำนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ แอร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้ามีระบบ ทุกอย่างครบเลย แบบออโต้มาให้ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มม่านบังแดดนะคะ เป็นม่านไฟฟ้าให้อีกด้วย ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามมาให้ นะคะสำหรับคันนี้นะสวย ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ ออปชั่นของเขาครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับ Camry ของเรานะคะ ตอนนี้ Camry ของเรามีให้ลูกค้าเลือกเยอะประมาณ สิบ กว่าคันกันเลยนะ ใครสนใจติดต่อหนูได้เลยนะคะ อยากได้รถสไตล์ผู้บริหารไว้สักคันหนึ่งนะคะ ภายในเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลตัดด้วยด้าย สี เทานะคะสำหรับเบาะเนี่ย เป็นเบาะพิเศษนะคะ ถ้าเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาล หรือเบาะสีส้มแบบนี้เลยมาพร้อมกับแอร์หลังนะคะพรมกระดุมก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นแบบออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ระบบปิดเปิดของเขาแบบออโต้รอบคันเลยนะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำทุกอย่าง มาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วยังไม่พอนะเขามี ที่บังแดดทุกอย่างครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจนะรถสไตล์ผู้บริหารเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ หนูแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะเพิ่งหลุดจองกันมาเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางเห็นไหมคะ กว้างขวางมากริ้วรอยต่างๆ ไม่มีเลยนะคะ ชุดไฟท้ายของเขาของแท้ รอยเม็ดอาร์ตกลมๆนะ สีเดียวกับตัวรถซีลทุกอย่างของเขาเดิมๆกันเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ไม่ ไม่ขอค้ำไม่ขอร่วมนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันเลยที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ปรึกษาเรื่องการออกรถนะคะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์สอบถามกันได้เลย ติดขัดอะไรตรงไหนแจ้งรายละเอียดพิงมาได้เลย โทรหาพิงด่วนเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภายใน ห้องเครื่องกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องลูกค้าสังเกตเลยว่าใหม่กริบ นะใหม่กริบตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะ แบตเตอรี่ทุกอย่าง ชุบไฟหน้าของแท้คานทุกอย่างเดิมๆเลยนะ ชุบไฟหน้าของแท้แน่นอน จุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงาน คันนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ เป็นเครื่อง Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ ภายในห้องเครื่องสังเกตเลยไม่มีคราบหรือ กลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตสีเดียวกับตัวรถจุดแต้มสีจากตัวน็อตทุกอย่างครบ นะ ยังไม่พอรอยเม็ดอาร์ตคานของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย มาพร้อมกับแผ่นกันร้อนนะคะสำหรับคันนี้นะมี warranty ให้ สามสิบ วันฟรีประกันเครื่องเกียร์นานถึง หก เดือนนะคะ มีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวให้นะคะ ให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ใครมองหารถสไตล์ผู้บริหารเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยผ่อนประมาณ เก้าพัน ประมาณ เก้าพันหกร้อย เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีหนูฟรีดาวน์ให้นะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้เพิ่งหลุดจองกันมาเลยนะคะ ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีหนูฟรีดาวน์ให้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดแปดเก้า นะคะ ใครสนใจติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ พนักงานบริษัท ข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมาออกได้นะคะ ขอแค่อาชีพรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ สามารถได้รถคันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะมาอัปเดตรถสไตล์ผู้บริหาร Camry หรือ Honda คันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ